ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซออินเตอร์ฟาร์มนะครับสวัสดีครับผม ครูหมานซออินเตอร์ฟาร์มนะนี่เย็นนี้ก็มาเลี้ยงไก่ด้วยกัน นี่ก็ เป็นเล่าเป็นอยู่ที่ข้างล่างไงนะครับ ดูบรรยากาศเนาะ บรรยากาศเกินร้อย นี่ หนุ่มสามตัวนี่งามเลยนะ หนุ่มสาวๆ อันนี้ก็เป็นไก่หนุ่มที่ขังไว้เนาะนะครับอยู่ข้างใน ไก่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันตึงอันนี้กันหน่อยนะครับก็แจ๊กจ๊กแจ๊กจ๊กแจ๊กครับผม เย็นนี้กลับมาเหนื่อยๆเออเห็นไก่แล้วก็ หายเหนื่อยเลยนะครับเนี่ยเพราะตะกี้วันนี้เหนื่อยแต่นะทำงานเนาะบางวันก็เหนื่อยแต่เห็นนี่แล้วสบายใจดีขึ้นเลยนะครับ เออทะเลาะกัน ครับผมคลิปนี้นะผมหมานซอยฟ้าขออยากจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม